จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันครั้งถัดๆไปแต่ตอนนี้ฮะน้องแพรว
อ๋อเราติดตามกัน
<laughs> ช็อต feel ไหมช็อต feel ว่าพี่ต้องแบบ
อ่ะยังไง อ่ะ
active นิดนึง
อ่ะ active นิดนึงเนาะ
เพราะจะแบบ บุหลีกเวทีนี้ให้กับผู้ชาย
อ่ะแล้วเราห่างนั่งห่างอะไรกันขนาดนั้น
ของพี่
ผู้ชายของพี่โอเคเต็มเนาะ
ใช่อ่ะ งั้นเชิญดีกว่าครับอ่ะเชิญน้องแบงค์และก็น้องเอิร์ธครับผมเย้แบงค์กับเอิร์ธครับเอิร์ธกับแบงค์ครับเรียกยังไงดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะได้เลยได้เลยค่ะ
เชิญครับผมนั่งเลยฮะเด็กๆครับผมเชิญ
ข้างล่างนี่เหรอ
นั่งข้างล่างเลยเหรอคะ
นั่นไง มุกนี้กำลังจะเล่นแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเรานั่งข้างล่างด้วย
นั่งตรงนี้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังนั่งดูไลฟ์พวกพี่อยู่เลยครับเนี่ย
ดีไหมดีไหม
โอ้ยเลิศมาก
คือน้องๆมานั่งที่พี่ก็มีแบบไมค์
พยายามอ่าน
อ่ะ
พิเศษงงไหม
มีคาถาวิเศษคาถาวิเศษ
มีคาถาพิเศษ แบงก์ก็นั่งกับพี่ไปแฟนๆอย่าว่ากันนะแบบก็จะแบบมีความชื่นจิตชื่นใจนิดนึง
อ๋อ ว่าอยู่
<laughs> อ่ะ
ครับ
เอิร์ธแบงค์เอิร์ธแบงค์ทักทายแฟนๆอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เสียงไม่น่าจะเข้า
ไหนลองไล่คาถา โอเค ได้เลยครับสวัสดีครับทุกคนผมแบงค์ณัฐวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ เอิร์ธชิษณุพงศ์ครับผม
เอ นี
โอ่
ตื่นหรือยัง
้ค่ะ
ตื่นแล้วครับ
ตื่นหมายถึงว่าพี่อะตื่นหรือยัง
ใช่พี่ตื่นแล้ว
พี่ดีดมากเลยใช่ไหมพี่ดีดไหม
ก็ ไม่ดีดนะ
ไม่ แข่งกลับมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรกัน
อ่ะวันนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากเอิร์ธและก็แบงค์บอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีซีรีส์ที่ของพวกเราได้จบกันไปแล้ว แต่เรื่องที่ล่าสุดที่กำลังจะออกอากาศเลยทางอมรินทร์ทีวี
ใช่ครับ ครับ
มีชื่อเรื่องว่า
สับรางทางหัวใจครับ
ทางหัวใจครับ
หรือว่า Merry Go Round
แมรี่ โกลาวครับ
ครับผม
เรื่องนี้มันจะมีความแปลกใหม่ยังไงบ้างฮะน้อง
โอ้โห
ไอ้ใครก่อนดีใครก่อนดี
เรื่อง
อืม
เรื่องนี้มีความแปลกใหม่ยังไง คือ
อืม
ตัวแบงค์เองกับพี่เอิร์ธนะครับไม่เคยเล่นแนว comedy เลย
มัน
ซึ่งเรื่องนี้สับรางทางหัวใจเนี่ยเป็นแนว comedy
ต้องโบบะ
comedy แบบ comedy จ๋าเลยแบบโบบาโบบาแน่นอน
เออ
แบงค์รับรองว่าคนที่ดูนะครับจะได้ความสนุกความตลกไปไม่มากก็น้อย
เออ อืม
พอสมควรจริง
ครับ
อืมค่ะ
อ่ะพี่เอิร์ธล่ะมันของเรามันต้องไปเตรียมตัวเรื่องของลอง character อันนี้ขนาดไหนบ้าง
โอ้ คือเรื่องของ character
อืม
จะไม่ได้เตรียมตัวเท่ากับการเล่น comedy ครับเพราะว่าการเล่น comedy มันจะยากมากๆของเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยคือพวกผมก็เล่นแบบเป็นคนจริงจังอะครับจะมาเล่นแบบสาย
อืม อ่า
อ๋อ
ฮาๆตลกตลกมันก็คงยาก
มันไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะอาจจะต้องแบบขัดกับบุคลิกเรานิดนึงเออเรายิ่งไม่ค่อยเป็น
ใช่ครับ
ๆหรอ
คนตลกด้วย
ยิ่งแบบไม่ค่อยติดตลกเท่าไหร่เล่นยาก
อ่ะ
เรามาสายหล่อสายเท่เนาะใช่ไหม
หรอ
มันอย่างนั้นนะครับก็เลยเวิร์กช็อปกันแบบครึ่งปีเลยครับกว่าจะได้เล่นโปรเจกต์นี้ครับผมก็
ท่านผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันครับว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงไหม
รอดูที่ผลงานนะครับได้ข่าวว่าน่าจะสนุกมากครับเพราะว่าคนทำซับตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเลยครับ
เออ อืม
ทำไมครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าเขาดูไปประมาณ100 รอบแล้ว
เดี๋ยว
ไปยากมาก
เขากำลังออกอากาศแล้วนะ
ไม่เขาฟังไม่ออกครับเมื่อกี้พูดอะไรนะกำลังแปลซับไม่ใช่ครับ
มันจะเติบโตจากบทเดิมก่อนหน้านี้ยังไงบ้าง
เป็นคนละแนวดีกว่า
อ่า
เป็นคนละแนวเราก็ได้ลองได้พัฒนาได้ลองดูหลาย ๆ แบบครับว่าเออเราพัฒนาตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ทุกอย่างมันก็หยิบจับได้หมดเลยครับ
อืม อ
ใช่ครับ
ื
ใช่ครับ
ม
ชื่อเรื่องก็ชื่อว่าแมรี่อยู่แล้วมันเกี่ยว
เออ
ใช่
อะไรกับการแมรี่ยังไง
อ่า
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 ก็เปิดมาก็แต่งงานกันเลยครับผม
โอ้
เออ
โอ้
เออ
คือมันเป็นการวางพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่เพราะปกติเราจะเริ่มรักเริ่มรู้จักแล้วค่อยมาแบบทำความรู้จักเป็นแฟนกันแล้วค่อยมาแต่งงานแต่เรื่อง
ย ค่ะ
อืม
นี้มาแต่งงานกันก่อนแล้วย้อนกลับไป
อืม
นี่
ครับผม
อืมเรื่องนี้ก็คือโบ๊ะบารักกัน
ทีม เออเออ
ใช่ครับ
สดใสไปเลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ใช่ครับผม
อ่ะหลายคนถามว่าเรื่องนี้ที่คนเพิ่งเข้ามาปูเนื้อเรื่องให้ทุกคนทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเรื่องราวมันยังไงเออมันต้องแมรี่ยังไงมันต้องมียังไงมีน้ำตาไหมหรือว่าแบบ
ครับ
ซิทคอมจ๋า
อ่ะ
เออ
ได้เลยครับก็คือมันจะเป็นเรื่อง Marry Go Round นะครับจะเป็นเรื่องราวของบอสกับท็อปที่อยากจะแต่งงานกันแล้วซึ่งไม่อยากให้ครอบครัวรู้เพราะว่า
อ่า อืม อ่า
ครอบครัว จะมีปัญหากันอะไรอย่างนี้แล้วก็
อ่าเขายังไม่เปิดใช่ไหมเขายังไม่เปิดใช่ไหมเออ
ยัง ยังครับแล้วก็จะมีเพื่อนชื่อเหมย
อืม
มาช่วยจัดงานแต่งให้มาช่วยจัดงาน
คล้ายๆคนนี้ไหมคนชื่อเหมือนคล้ายๆคนนี้ไหม
จะดีด้ากว่านี้แบบอ่ะจะปั๊บปั๊บปั๊บมากกว่านี้
เออดีแล้วกว่านี้ ดีแล้วเราเป็นคนเรียบร้อย
ก็ดีดาก็คงข้างๆป่ะ
แบบ เป็นคนเล่นใหญ่อะครับ
เป็นคนเล่นใหญ่ ใช่อย่างนั้นเลย
เบอร์นั้นเลยครับ
อลังการเลย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพอแม่นางเหมยมา
อย่างนั้นเลยครับ แล้ว แล้วทีเนี้ย
อ่ะ
มันก็จะเกิดความวุ่นวายตรงที่เหมยครับมาช่วยจัดงานแต่งแล้วเนี้ยพ่อแม่ดันมารู้
อืม อืม อืม
นั่นแหละครับอันเนี้ย คือไม่สามารถพูดอะไรเยอะได้เพราะว่า
เพราะว่า
teaser ยังออกมากระเจ้าอีเดียวเองครับ
ใช่ครับ
ถ้าพูดปุ๊บคือหมดเรื่องแล้ว
ใช่พูดคือหมด
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรากำลังเปิดให้รับชมกันผ่านทาง
เรื่องครับ
Facebook และก็ YouTube แฟนๆ YouTube ของคุณมาเรียบร้อยแล้วนี่เห็นหรือยัง
ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เช็คอินค่ะรอดูเอิร์ธแบงค์ค่ะนะฮะนะคุณอ่านคอมเมนต์หน่อยช่วยฉันหน่อย
คุณสกายคุณเมย์คุณนิวสวัสดี
ได้ครับ
โอ
ครับผม
สวัสดีครับ
เออ
้
คุณหญิงด้วยครับ
ทีเด็ดเลยครับ
เออ
ดีเด็ดครับผม
เออ
โอ
มากันเยอะๆเลขเข้ามาจ้า
้
นี่วันก่อนเพิ่งไปเจอกันมาอีกครับ
เหมือนขายของไหม เจ้านี่หรอ
เมื่อวานเนี่ยครับ
ไปทำอะไรกันบ้างก็คือแบบ
ใช่
ทักทายกัน
มีคนบอกคุณเรียบร้อยมากเลยนะวันนี้
ใครเรียบร้อย
อ๋อธรรมดาครับนี่
อ๋อ
พี่เอิร์ธเรียบร้อย
เป็นแบบ
เรียบร้อย
มากวันนี้
เป็น character ข
อ่า
เดี๋ยวนะปกติคุณเอิร์ธเขาไม่เรียบร้อยเหรอคะคุณแบงค์
องผมอยู่แล้วครับ เฮ้ยผมเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วครับผม
ไหนคุณพูดถึงเขานี่
อ่ะ
พี่คิดว่ายังไงครับ
เขาเป็นคนเรียบร้อยแหละเขามาสายหล่อ
ไหน spoil หน่อย อ่ะไม่ในฐานะที่ว่าเราทำงานร่วมกันอ่ะเป็นยังไงบ้าง spoil เออ spoil
เขาเป็น partner กันเธอเออ
โอ้ spoil แบบว่าความเรียบร้อยของเขาหน่อย
อ่าน ไหนนี่เขาเรียบร้อยของเขาหน่อย
ก็สุดอะครับ ไอ
ไม่พี่เขาให้ผมพูด
อ๋อ โอเค
พี่ดูหน้าผมไว้นะครับคนดูหน้าผมไว้นะครับ
เฮ้ยหน้ามีอะไรเหรอเฮ้ย
ครับนี่แหละครับสีหน้าเป็นคำตอบครับ
ใช่ไหม
มันยังไงเหรอ
ใจเย็นนะฮะอย่าใกล้กันมากคนทางนี้กำลังจะขิดแล้วครับ ยังไงเขาเป็นคนเรียบร้อยยังไงอ่ะเขาเป็นคนเรียบร้อยยังไงทำงานกับเอิร์ธแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะแบงค์
โอเค เรียบร้อยเหรอเขาไม่ใช่คนเรียบร้อยเขาเป็นคนสนุกสนุกครับแล้วก็เป็นคนจอยจอยจอยๆกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ
เออ อืม อ่า เออดูพูด
อืม
soft นะ
เหมือนกลัวโดนหยิกยังไงไม่รู้
ข้างหลังนี่คือแบบ
อ่าอ่าอ่า
ข้างหลังนี่คือหยิกหยิกหลังอยู่
อ่า
เออ
เป็นคนน่ารักพี่เป็นคนน่ารัก
เนี่ยครับน้องก็เป็นคนพูดตรงอย่างนี้เลยโอ้
เออ เออ
โอ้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 
โหย
มันยังไงเนาะ มันยังไง
พี่เขาเป็นคนน่ารักไหม
อย่างนี้
น่ารักน่ารักพี่
เออ
เนี่ยน้องก็พูดตรงแหละ
เออเออก็ตีขาแล้ว
ฉันว่าพุ่งอยู่ด้านหลังนะ
อ่ะ ใช่ไหม
โอ้ย
เมื่อกี้น้องแบงค์พูดถึงพี่เอิร์ธแล้วพี่เอิร์ธพูดถึงน้องบ้าง
โอ้น้องแบงค์เป็นคนหล่อเลยครับหล่อน่ารักขยันทำงาน
เอ อ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยเราออกรายการเราจะพูดเสียหายไม่ได้เราก็พูดแต่มุมดีๆนะ
เออ
หลังก้อนค่อยว่ากันเนาะ
หลังกล้องก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม
อ๋อเหรอ
ไม่มีหรอกครับหน้ากล้องหลังกล้องเออ
ขาแดงแล้วนะตอนนี้คือขาแดงแล้วนะ
เปิดมานี่แดงเถือกเลยนะ
เอา
เนี่ย
ดูขาตัวเองที่ตกไป
เนี่ย ดำ
ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเนี่ย
ตกผิด
กิจกรรมที่เราสองคนแบบมักจะทำด้วยกันบ่อยๆเห็นแบบช่วงเล่นกีฬาพูดคุยหรือพาไปเที่ยวกิจกรรมไหนที่แบบเฮ้ยประทับใจมากๆสำหรับคู่เราที่แบบชอบมากอยากทำอีกอะไรเงี้ย
กินครับ
กิน
กิน
กินครับ
เฮ้ยเป็น
ใช่
คน enjoy eating
แอบไปเห็นเมื่อวานก็เพิ่งไปกิน กัน
Enjoy eating
ใช่ครับ
เมื่อวานก็เพิ่งไปกินกันใช่ไหมโอกระจู
กิน
กิน
เอา
ใช่
ข้าวกัน
พูด
อะ
โอกระ
กินข้าว
พูด
จู
กัน
แพรพูดให้เป็นจังหวะหน่อยลูก
กินข้าว
ไปทานข้าวกันเออ
ก็เห็นไปกินข้าวกันเห็นแบบว่าถ่าย IG Story โอกระอยู่ร้านโอกระจูไง
เออ
ใช่ครับใช่ครับเมื่อ
ใช่ครับ
เออ
วานไปถ่ายรายการด้วยใช่ครับ
อืมคุณมี channel เป็นของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
มีครับ
เออ
channel ชื่อว่า Saturday 20 Studio ครับฝากด้วยครับ
เออเออ
ใช่ครับผมก็สปอนเซอร์เขาได้นะครับ
ครับ เข้าได้เต็มที่เลยครับ
เออ
ครับผมก็พาพวกผมไปกินไปเที่ยวได้เต็มที่เลยนะครับ
จ้างนะครับจ้าง
ถ้าเกิดว่าไม่มีพิธีกรก็สองคนนี้ยังว่างอยู่
ผม
ใช่ครับไม่มีพิธีกรสองคนนี้ยังว่างครับ
ได้เลยครับผมเดี๋ยวเราทำงานร่วมกันนะครับผม
นี่ครับ
ก็จอยได้เหมือนกันไปเลยกับคมชัดลึก
ใช่
ใช่
เออ
แต่ชอบกินอย่างนี้มันต้องมีเมนูพิเศษที่เราสองคนชอบ
ครับ
เอ
อ๋อ
ทานหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อ
มีครับ
ถ้า
อ่ะ
อ่ะใครก่อนดีเป่ายิงฉุบไหม
ถ้าพิเศษเลยนะผม
อ่ะให้เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบใครพูดก่อนสองคนนี้พูดเก่งอยู่
เอาไหม
ผมรู้แล้วกันว่าแบงค์ชอบกินอะไรอ่ะ
เอออ่ะผัดกันตอบดีกว่าอ่ะ
เออ อ่ะพากันตอบอ่ะ
แบบ
ผมจะตอบว่า คือเวลาไปกินข้าวอ่ะ
อืม
ต้องเลือกร้านบุฟเฟ่ครับ
เขาเป็นคนกินจุหรือเราเป็นคนกินจุ
นี่ครับกินเยอะครับนี่ครับกินเยอะครับ
เรา คือต้องเลือกบุฟเฟ่เลยนะเพราะว่าคนจ่ายจ่ายไม่ไหวนะ
เออ
ถ้าเป็น à la carte อ่ะ
ไม่ได้เลย
คือ
หมดกระเป๋าแน่
ถ้าไปดูรายการก็คือหยิบคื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 บถ้าถ่ายไว้ตลอดนะ
เออ
คือจะเห็นเลยว่า บุฟเฟ่เธอ <laughs> บุฟเฟ่เธอกินขนาดเนี้ย
ถ้าเผื่อ à la carte คงค่าตัวที่ได้มาวันนี้ก็
โอ้โห
หมด หมดเลย
หมดเลยครับ
แต่ไปรีวิ
หมดแน่
ว à la carte คือคุ้ม
ใช่ครับ
เอ
ใช่ครับถ้าไปรีวิว
อ
ใช่ครับ
คุ้ม คุ้มเราครับ
มันแนวไหนมันแนวไหนที่แบบชอบกินเออ
บุฟเฟ่ต์ไหนแบบชอบเออ
ถ้าเป็นแบงค์แบงค์ก็จะชอบกินเนื้อครับ
ใช่ครับ
เขาจะชอบกินเนื้อจุ่มเนื้อย่างอะไรที่เป็นเนื้อเขากินหมดเลย
อืม อืม
เนื้อ
ครับ
อ
จุ่ม
เนื้อก้อยเนื้อดิบอะไรเงี้ยเขาเอาหมดเลยซอย
่า โอ้โอ้
สดสด
จุเงี้ยครับ
หั่นแบบสดสดออกมาได้ไหม
ได้เลยมีเลือดนี่แบบ
ทีมงานมีเนื้อไหมคะแลกกันตรงนี้เลย
เดี๋ยว ผมไม่ใช่ปอบ
ขิงแรงมาก
อีกหน่อยก็คาโคงนะฮะ
เออใช่ไหม
โอ้โห
แบงค์ก็จะชอบกินเนื้อและอีกอย่างที่เขาชอบก็คือแบบพวกของ
อืม
healthy พวกผลไม้อะไร clean ๆนี่เขาเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวาน
อืม อ่
เนี่ยผ
เดี๋ยว
า
มเก็บรายละเอียดนะ
เราก็กินเหมือนกัน
เออ
เราก็กินเหมือนกัน
มันถึงตอบง่ายไงครับ
เออ
เราก็กินเหมือนกันไง
ก็คือแบบเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ทั้งสองคนก็คือแบบจะมีความใกล้เคียงกัน
อ๋อ
ถ้าเกิดเรื่องกินใช่ครับผม
ใช่ครับ
อืมแล้วเรื่อง การออกกำลังกายอ่ะคนไหนแบบฟิตสุดขิงกันหน่อยดิ
เออแบงค์
ช่วงนี้เขาจะฟิตเป็นพิเศษครับ
ว่าแบงค์น่าจะฟิต
เออ
เพราะว่าเนี่ยเขาล่าสุดเนี่ยเขาสั่ง
สุดๆเลยครับ
อืม
ของแบบ ของในช้อปปิ้งออนไลน์มาเป็นแบบพวก
อ่า
weight พวกดัมเบลเนี่ยเขาเล่น
สั่งตั้งนานแล้ว
เขาแบบ
สั่งตั้งนานแล้ว
อาจจะเป็นชุดใหม่ครับที่อันเก่าอาจจะเล่นจนพังเลยครับ
อืม
โนโอ้โห
ปกติเขาอาจจะแบบยกแมวแล้วก็มันเบาเกินไปแล้วตอนนี้
เขาอวยไหมเขาอวยไหม
อวยสุดๆจนไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว
เออ
เนี่ยตอนนี้ได้ชุดใหม่มาแบบโอ้โหกล้ามเขาแน่นแล้วตอนนี้ครับเนี่ยข้างในเนี่ย
โอ
นี่
้
นี่
นี่นี่
คือจับกันตรงนี้เลย
กลับมาตรงนี้เลย
เออจับกันตรงนี้เลย
คือจริงๆใจอยากจะให้เปิดก็ไม่ได้นะทุกคน
พี่ดู
โอ้แข็งเลยเนี่ยแข็งเลยเนี่ย
ยังไง แล้วก็ไปจับเขาทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ ถึงพุง
<laughs> กินอิ่มเมื่อกี้
อ่าอ่า อ่ะแล้วคนนี้บ้างคนนี้ออกกำลังกายคือยังไงอ่ะคุณ
เออ เขาดูแลตัวเองยังไงคนนี้
spoil เขาสิออกกำลังกายเออ
คนนี้เขาไม่เขาไม่ค่อยลงอะไรครับเขา
คือผมเป็นคนแบบ ต้องชอบทำอะไรลับๆอะครับ
อ๋อ
อ่า
ออกกำลังกายลับๆเหรอฮะโอเคยังไงมัน
ใช่ครับ
นี่คุณ
ออกกำลังกายยังไง
แบบถ้าเกิดสมมติว่าในฟิตเนสมีคนอ่ะผมจะไม่เล่นเลยอุ้ยไม่
เออ
อ่า
เออ
เอาละคนเยอะไม่เล่น
อ่ะ แล้ว introvert โอน
เออ
introvert นิดนึง
ใช่ครับพออยู่
เออ
อ๋อ
ห้องปุ๊บเฮ้ยจะออกกำลังกาย
อืม
ขอเล่นเกมก่อนแล้วกัน
อ่าได้ออกไหมสรุป
เออ เล่นไปเล่นมาโอ้ยตีหนึ่งนอนดีกว่า
คุณมีอะไรจะพูดกับเขา
สรุปได้ออกกำลังกายหรือยัง
เออ
เกมไลฟ์
อืม อืม
เที่ยวนี่แหละครับพี่เอิร์ธ
อืม <laughs> ออกกำลังกายไม่อยู่ในนั้นในช้อย
ใช่ครับส่วนมากผมจะไลฟ์
ออก กำลังกายน่าจะมีอยู่ choice ที่10เลยครับ
ผมจะชอบไลฟ์แอปดำครับ
แอปดำตอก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 
ตอกตอกแอป
เออผมชอบไลฟ์แอป
ตอกตอก เราพูดชื่อเต็ม
อ๋อ
ดำครับ
ไม่ได้เราต้องพูดตอกตอก
เอาเหรอเออชื่อไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูแล้วเมื่อก่อนเราได้จะตอกตอกแอป
ใช่
ใช่ครับ
ดำแอปดำ
อ่า
บางทีขายของเงี้ย
เอ็กก็แอปดำแล้วไงก็เลยแบบ
ใช่ตอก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 
เอ็กก็แอปดำตอกตอก
อ๋อ
ตอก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 
ตอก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 ไปดูเขา
โอเค
เป็น
ได้
โอเค
ภาษากลางครับตอกตอก
อืมตอกตอกเออ
ใช่
เพราะช่วงก่อนผมขายเสื้อ
ดูอะไรดูอะไรตอกตอก
ตอกตอกอืม
ไง ขายเสื้อก็แบบในแอปดำเนี่ยครับ
อืม
อ๋อ
ก็จะแบบ
มีขายเสื้อผ้าด้วย
ใช่ครับ
เขาเปิดแบรนด์ของตัวเองเลยนะครับ
นี
ใช่
ชื่อแบรน
่
ครับ
ด์อะไรนะ
ทาคิโน่ครับนะ
เฮ้ย
เออ
พูดแบบไม่ภูมิใจเลยไหนพูดใหม่
พูดแบบภูมิใจ
พูดแบบภูมิใจ
ไหนภูมิใจเป็นยังไงตัวอย่าง
ไม่รู้พี่ต้องภูมิใจผมไม่มีแบรนด์ผมไม่มีแบรนด์ตอนนี้
เอ้ ย
เออ
แต่อนาคตไม่แน่
อาจจะทำแหวนสร้อยมาอะไรอย่างเงี้ย
พูดแบบ กาย
แบบชื่อแบรนด์ว่าทาคิโน่ แบงค์แดงมีทอนแน่นอนครับ 9ใบ
เออ
เออ ทำไมต้องแบงค์แดงมีทองแน่นอน
เพราะว่าในกฎของแอปดำนี้ไม่สามารถพูดจำนวนได้เพราะจะเป็นการใบ้เลขเงี้ยครับผมเคยโดนเนี่ยผมโดนแบนจนผม
อ๋อ โดนแบนมาแล้ว
เกิดการเรียนรู้
อืม
แบบขึ้นมาเลยแจ้งเตือนจำกัดอันนี้นะนี่นี่นี่
อืม อืมอืม
เนี่ยผมอะไรผมทำอะไรผิดเนี่ย
คนประกอบธุรกิจเนาะเออจริงๆควรจะเปิดโอกาสให้กว้าง
ใช่ครับ จริงครับจริงจริง
เออ
แบบนี้
เขาเป็นดาว TikTok
อ่ะแบบนี้เราแบบว่าชอบขายเสื้อผ้าก็ต้องแบบมี item ลับอะไรอย่างนี้มีแฟชั่นที่เราชอบชื่นชอบ
อ่า
item ลับเหรอครับ
เออ
แค่ตัวผมก็รับพอแล้วครับ
โอ
เอ้อ
ไม่ต้องไปถึง item ก็ได้ครับ
คุณแบงค์ครับผมอยากถามนิดนึงว่าตอนที่คุณไปส่องเขาเวลาเขาแบบไลฟ์ขายของเนี่ยคุณชอบเทคนิคการไลฟ์ขายของแนวไหนของเขา
เออ
ผมไม่เข้าไปดูเลย
แรงมาก
ผมไม่เข้าไปดูเลย
ช็อต feel มาก
ไลฟ์ขายของใช่ไลฟ์ขายของเขา
เขาไม่เข้าไปเชียร์เขาหน่อยเหรอ
ไม่เข้าไปเชียร์เลยเพราะว่าผมช่วยอยู่แล้วครับช่วยข้างหลังไง
อ่
ช่วยข้างหลังแบ
อ๋อเขาอยู่
า
บเอ้ยเวลาถ่ายรายการเวลาอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใกล้
อยู่ด้วยกันอย่างนี้เหรออยู่บ้านเดียวกัน
พูดถึง ไม่เวลา ไม่ใช่อยู่บ้านเดียวกัน
เอ้ยพี่
เวลาถ่ายรายการอะไรเงี้ยผมก็ชงให้เชียร์ให้
อ่า มา
cheer up ให้แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์ผมไม่รู้ว่าผมจะเข้าไปทำอะไร
อืม เออก็เข้าไปเชียร์ไงเข้าไปเชียร์แบบ
ก็เลยอ่ะ เอ้ยเขามีแฟนคลับที่หนาแน่นอยู่แล้วครับ
เลขเข้ามาเลขเข้ามา เออคุณ
พี่เอิร์ธ
ได้ดาวหรือคุณได้หัวใจอีอะไรอีส้มลูกส้มเยอะไหมเยอะไหม
อ๋อติดตามเป็นแฟนคลับ
ก็พอได้อะครับ
เออ
เป็นหมื่นแล้วพี่เอิร์ธอ่ะ
ก็ส่วนมากก็ เสื้อขายไม่ออกครับได้แต่ปลาวาฬเนี้ย
เออเฮ้ยโอ้โหเสื้อขายไม่ออกครับแต่ได้ปลาวาฬอ่ะคิดดูเอา
ได้ปลาวาฬเขาบอกว่าไม่เอาเสื้อเอาปลาวาฬไปอย่าง
โอ้โห เออ
เงี้ยเนี่ยคนชื่อสกายที่อยู่ในไลน์
โอ
คน
<laughs> คนนี้
้
ส่ง
ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
เขาชอบส่งมาให้ผมเนี่ยครับ
ปกติเวลา
เขาบอกว่าช่วยอะไรกันน่ะ
น้องเอิร์ธปกติเวลาไลฟ์ขายของเนี่ยแฟนๆเขาแบบ
เนี่ย ครับ
สนใจสนใจพูดคุยกับเราหรือว่าสนใจเสื้อผ้าหรือขายของอ่ะขายของหรือยังไง
จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาสนใจเสื้อผ้าหรือสนใจผมหรือเปล่าเพราะบางทีเขาเข้ามาส่งแล้วก็ไม่คุยกับผมผมก็บอกพี่ส่งแล้วก็คุยกับผมหน่อยได้ไหมแล้วเขาก็ส่งมาอีก
เออ อืม
เหมือนแบบให้ผมหยุด
อืม
แล้วผมก็พูดไปอีกแล้วเขาก็ส่งมาอีกผมก็เลยไม่พูดแล้วทีนี้เขาก็ออกไลน์ไปเลย
อืม
เขาไม่คุยกับผมเลย
ไม่เราเขาชอบลูกอ้อนหรือเปล่าเรามีลูกออดอ้อนอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เออ เออเออเออ
มันแล้วแต่วันบางวันผมก็อยู่เฉยๆแล้วก็ได้บางวันอ้อนก็ไม่ได้
อืม อ่า
ไม่รู้ว่า
มันแล้วแต่อาจจะโดนปิดกั้นหรือเปล่า
ทุกวันนี้ ไม
ปิดกั้นหรือเป่ล่า
แน่ใจครับพี่
คุณไม่ได้โชว์ซิกพงซิกแพคข้างในนั้นใช่ไหม
ว้าย
โอ้ยถ้าโชว์ก็น่าจะปิวแล้วครับผม
เหมือนโชว์ซิกแพค
โชว์อะไรอ่ะจะโชว์อะไรอ่ะ
อ๋อโอเคโชว์ซิกแพคใช่โชว์ซิกแพคแล้วมันปิวมันไม่ได้
อย่างนี้ให้เขายกตัวอย่างไหมยกตัวอย่างลูกออดอ้อนแบบตอนที่เขาขายอะไรเงี้ยเออลองยก
เออ เออ เอออ่า
อ่ะไหนยก
ตัวอย่างไหม
อ่า
ตัวอย่าง
เออ
จริงๆผมจะเป็นแบบสายที่แบบไม่เลี่ยนอ่ะแบบก็แบบถ้าเบื่อเจอแฟนคลับตามแบบงานอีเวนต์หรืออะไรพี่ซื้อเสื้อยังอ่ะ
อืม ครับ อ่า
มีเสื้อยังเขาว่าตัวหนึ่งก็แล้วกัน
อ่า ตรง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 ๆเลยตรงตรงๆเลยเหมือนเออผมบังคับเขาอะ
เหมือนมัดมือชกเลย
หนึ่งตัวแล้วกัน ขายได้แบบ
ฉันกำลังคุยกับใครอยู่
อีเวนต์หนึ่ง
พ่อค้าออนไลน์
เราคุยกันสองคนเนี่ยพี่
มิตรพ่อค้าออนไลน์ท่านหนึ่ง
เป็นมิตรผมเป็นมิตรครับ
มิตรอะไรครับผม
มิตรฉาครับ
เออ
ชีพเหรอ
ครับผมครับ
โอเค
ก็อีเวนต์หนึ่งก็จะขายได้เสื้อได้ประมาณตัวสองตัวเงี้ยครับ
อ๋อ
เอองั้นต้องมีอีเวนต์หลากหลายอีเวนต์แล้วนะฮะจะได้แบบขายเสื้อได้เยอะๆแล้วเราอ่ะแบงค์มีจะมีแบบ
ใช่ครับ
plan ธุรกิจสอบถามพี่เขาบ้างหรือเปล่าว่าเอ้ยอยากทำธุรกิจต้องแบบเริ่มยังไงอย่างเงี้ยเผื่อแบบแฟนๆจะได้เอาไปเทคนิคไปใช้
อ่ะ อืม
อืม
แบงค์ว่าถ้าของแบงค์ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
อืม
เวลาแบงค์ทำอะไรแบงค์ชอบไอ้นี่คนเดียว
อ่า
ใช่เวลาแบบมัน
ซุ่มทำ
เออทำคนเดียวดีกว่า
ไอ้นี่คนเดียวนี่คืออะไร
ไม่หมายถึงเวลาทำอะไรทำคนเดียวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลา
อ่า
เฮ้ยสองคนก็สนุกแล้วเว้ย
แบบ จะนู่นนี่นั่นอ๋อคนไม่สนุก
มันจะได้มีเพื่อนคู่คิดไงมันจะได้มีเพื่อนคู่คิดไง
จะได้แบบ
ไม่ผมเห็นพี่เอิร์ธมาเยอะแล้วเห็นพี่เอิร์ธเยอะแล้ว
มันดี
มันดีมันดี
เออโอเค
มันดีมันดี
เห็นอะไร
เห็นในด้านดีไง เห็นในด้านที่ดีแล้วก็เห็นพี่ขายนู่นเนี่ยผมก็เอ้ยผมเงียบๆแล้วผม
อ๋อ โอเค
เออ
ก็เก็บหมดนะ
อ่
เก็บ
เออ
า
อะไร
เก็บความรู้
อ่า
เออ
คือคลังวิชาเรื่องของธุรกิจก็คืออยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
ใช่อยู่นี่เลยครับถ้ามีอะไรไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกพี่เอิร์ธเดี๋ยวพี่เอิร์ธเขาโอนมาให้ใช่พี่เอิร์ธเขาเดี๋ยว
เออ ขอหน่อย จริงปะเนี่ยเขาสายเปย์เหรอ
พี่เอิร์ธให้เลย
เขาสายเปย์เหรอ
ใช่เขารวยมาก
เอ้ย
นี่
ทุกคน
เรียกน้องเอิร์ธเรียกคุณเอิร์ธไม่ได้นะ
ครับเรียกว่า
เขาเรียกว่าอะไร
ต้องเรียกว่าท่านเอิร์ธ
ท่านเอิร์ธ
เออ
เวลาเราจะขอเงินเขาเราพูดยังไง
ขอตั้งหน่อย อย่างนี้เลย
เอก
อย่างนี้เลยเหรอ
ก็พูดเกินไปพูดขนาดนี้เขา
ใช่เดี๋ยวเขา
เขา
ให้
ก็ไม่ส่งมาให้แล้ว
โอนให้เขาโอนให้
ฮะ เดี๋ยวเขาก็โอนให้เขารวยเขาโอ้โหเป็นเศรษฐีพันล้าน
เออ ใช่ไหมเออไม่ต้องเล่นเลยหรือเปล่าทีนี้ก็เป็นเศรษฐีไปแล้ว
เอกก็พูดเกิน
คือกลับไปปุ๊บนี่เออสรรพากรนี่คือเรียกสอบอะนะ
หยอกนะทุกคนหยอกนะหยอกนะ
พูดเกินไปอ่ะ
อ่ะในส่วนของแบงค์บ้างเรียนอยู่
เรียนครับ
ยังไงแล้วเรื่องของการเรียนเรา
ก็เรื่องของการเรียนก็ดีครับดีครับ
อืม
ก็คือวันครูก็ไหว้เพื่อนเอา <laughs> ตอนจบไปก็ไหว้เพื่อน
เดี๋ยว
อะไรที่ทำให้เราต้องไหว้เพื่อน
เอา
เพื่อนแบกใช่ไหม
เพื่อนแบกครับเพื่อนแบก
ทำงานเยอะเกินอย่างนี้เหรอ
ก็เราต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเราก็ต้องหาตังค์เองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืมสาขาไหนอะไรยังไงตอนนี้
อยู่ปี3ครับที่หอการค้าไทย
อืม อืม
คณะนิเทศศาสตร์ภาพยนตร์ครับ
เออก็คือ
มีเคล็ดลับการแบ่งเวลาเรียนยังไงบ้างกับการทำงาน
อืม
แบ่งเวลายังไงเหรอครับถ้ามีงานก็ทำงานครับ
ก็รับงานก่อน
ถ้ามีเรียนก็ไปเรียนครับแต่ว่าผมก็จะไม่ขาดแต่ว่าคุยกันทุกอย่างแล้วว่า
เออ อืม อืม
เวลานี้แบงค์ว่างเวลานี้แบงค์ได้อ่ะบอกอาจารย์ว่านี้อาจารย์ครับผมไปทำงานใบลาอะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็ทำงานส่งย้อนหลังเพราะว่าเราเองเราก็ต้องทำงานหาตังค์ด้วย
อ่า
<laughs> แล้วเราก็ต้องเรียนด้วยแล้วก็
เออ อืม
ครับช่วยผมหน่อยนะครับอย่างเงี้ย
เอ อเต็มที่แต่เดี๋ยวขอตัดไปที่เมื่อกี้เราคุยกับน้องเอิร์ธก็คือมีแฟนๆบอกว่าอันนี้ไม่ได้ขายบังคับหรือเปล่าลูกเออคุณหญิงคุณหญิงคุณหญิงเป็นคนคอมเมนต์
เอา คุณหญิง
อ่า
เออคุณหญิงเป็นคนคอมเมนต์
มี
ก็ไม่ได้บังคับกันหรอกครับก็ซื้อไปครับ
น้อง น้องบอกพี่น้องบอกพี่เป็นเศรษฐีทำไมพี่ไม่ได้ทำหน้า อ่านไม่ออกอะทำไมพี่ไม่ได้ แต่ทำหน้างงอ๋อ
อ่า
อ๋อ
พี่ทำหน้างงเออ
งงสิครับ
<laughs> นั่นไง
<laughs> ผมบอกแล้วว่าผมล้อเล่น
เออนะฮะอ่ะ
โอเค
สนใจพ่อค้าทำยังไงคะ
อ่ะ
เอา
ขายเหรอขอพ่อค้าก็ไม่ขายนะจ๊ะหนู
เขาถาม เขาบอกว่ามีตะกร้าตรงไหนให้ใส่พ่อค้าบ้างหรือเปล่าอะไร
เอา
เออ
เออ
ฝากเลย
ถ้าสนใจพ่อค้าต้องซื้อเสื้อสัก10 ตัวก่อนครับผม
โอ้โห
<laughs> น้อยมากเลย10 ตัวเลยตัว
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยเหรอ
เดี๋ยวเราคอลเลกชัน2 แล้วกันครับ
คอลเลกชัน 2คอลเลกชัน2
ออกแบบเสร็จแล้ว
แสดงว่ามี plan ออกมาแล้วเสื้อผงเสื้อผ้าเรา
ใช่ครับ
ชอบแฟชั่นจ๋าขนาดไหน
ผมชอบแนว street ครับ
อืม
ชอบแบบแนวที่ผมถ่ายรูปใน IG นั่นเลยครับ
อืม
ก็มีแผนที่จะทำออกแบบเสร็จแล้ว
อืม
ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแค่เงินครับถ้าเผื่อมีเงินก็
ก็ launch ต่อเลย
ต่อได้เลยครับแต่ตอนนี้รอเงินอยู่ครับถ้าเผื่อใครอยากสนับสนุนก็เข้ามาได้นะครับผม
เออ เออเขาขายของเก่งเนาะคนเนี้ย เอากลับมาที่เรื่องซีรีส์กันดีกว่า
ที่สุด โอเค
<laughs> กลับมาที่เรื่องซีรีส์กันบ้างดีกว่านะฮะเรื่องนี้ใน line up ของ MYUNIVERSE
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยหลายคนอ่ะพอมันเห็นเป็นเรื่องของความ comedy แล้วมันจะมี service แฟนๆสำหรับคู่เราขนาดไหน
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับเพราะว่าด้วยความเป็นวายแล้วก็คู่จิ้นอะเนาะมันต้องมี
อ่า อืมอืมอืม
service แน่นอนอย่างทุกคนน่าจะได้เห็นใน
เออ
teaser
teaser นิดเดียวนิดเดียวแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่ามันมีแต่มันมีแน่นอนแต่ว่าต้องไปดูมันมีอีกอันนึงด้วยก็คือเป็น
อ่า อืม
ใช่ครับ
uncut เป็นเวอร์ชัน uncut
อ่า
มันจะ
ใน
ดูได้
มีอยู่สอง
อาชี
ในทาง
เวอร์ชัน
อ่า
อาชีครับ
มีกี่แบบสรุปมีกี่แบบ
มีสองเวอร์ชันครับคือเวอร์ชันแรกก็คือแบบทางอมรินทร์
มีสองเวอร์ชัน อ่า
ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งคือ uncut แบบโอ้โหดูแบบสบายตาเลย
แซบ แซบไหมแซบไหม
คือไม่ใช่มีแค่คู่ผมคู่เดียวนะ
โอ้ยดูดีกว่า
เออ
คือมีทุกคู่เลย uncut
12คู่
ใช่
เอ้ย 12เรื่อง12 เรื่องเออ
12เรื่อง 12เรื่องมี uncut หมดเลยทุกเรื่อง
เออเอ
เขาบอก
อก็
ผมบอกเลย
uncut นี่ทางช่องทางไหน
ไอชีอี
ไอชี
iQIYI ครับ
ครับผม
ก็คือดูแบบจุกๆไปเลยสำหรับผู้เราพัฒนาเลเวลเรื่องของ
ใช่ครับ
love scene อันหลายคนถามเนี่ยว่าขนาดไหนกับเรื่องนี้
ขนาดไหนกับเรื่องนี้เรื่องนี้ love scene ขนาดไหนเหรอ ยังเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นความฟินฟินดีกว่ามันคนละแนวกันคนละแนวกัน
อืม อ่า เออ
เป็นคนละแนวไม่ คือมันจะต่างกันนะครับต่างกันกับเรื่องที่แล้ว
อ่า อืม
แต่ว่าอยากให้ทุกคนติดตามมากกว่าว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน
เออ เอาจริงๆพอแค่บอกว่า comedy มาก็คือเตรียมตัวฮาแล้วนะ
คือผม
อย่าเพิ่งหวังเยอะไปดูก่อนไปดู
พูดจริงๆนะ
แต่คิดว่าคนที่ดูไลฟ์สดตอนนี้คือฮาไปแล้ว
ผมพูดจริง
เออ
ผมพูดจริงๆนะตอนถ่ายคือปวดหัวมากเลยแบบ
มันยังไงเนี่ยเล่าบรรยากาศในการถ่ายทำดิ
ปวดหัว
ใช่ครับ
มันยังไงล่ะเออปวดหัว
ผู้กำกับทีมงานนักแสดงโอ้แต่ละคน
มันเขาสร้างอะไรให้เรารู้สึกอย่างนั้นเออ
เขาเออ
คือมันมีแต่ความตลกแล้วความอ่องๆครับ
อ่า อ่า
คือมันสนุกเอาจริงๆมันสนุกแต่ว่ามันแค่แบบเป็นความสนุกแบบแบบเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างนั้นเลยเหรอเออ แสดงว่าคือ
<laughs> มันเป็นมุกมันเป็นมุก
แสดงแก๊ปมุกต่างๆนี่ก็คือใส่กันเต็มที่
ใช่ครับเต็มที่เลย
เออ
แบบมันจะแบบสวิตช์กันนะครับถ้าเกิดเล่นแบบซีรีส์จริงจังเราก็จะแบบตลกเราจะสนุกเฮฮากันหลังกองแต่ถ้าเกิดถ่ายแบบ
อืม อืม อืม
comedy ปุ๊บหลังกองมันก็จะเครียดแบบโอ้โหมันต้องขนาดนี้เลยเหรอพี่มันต้องนู่นนี่นั่นเลยเหรอแล้วพอพูดกลับมาเล่นให้ดูแบบโหพี่มันอย่างนี้เลยเหรอเล่นใหญ่ของพี่ผมก็แค่แบบใส่ตามเขา
อืม สักนิดได้ไหมความใหญ่ของในซีรีส์เรื่องนี้เอาไม่ต้องเอา
โห
ในบทแต่ออกขอเอาความใหญ่ของในซีรีส์เรื่องนี้อ่ะสักนิดนึง
เอา จริงๆ
อืม
อยากให้ไป ดูมากกว่า
อ๋อ
จริงๆเพราะว่าทำไปตอนเนี้ยผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน
ใช่ครับถ้าเผื่อมันมีกองแบบตึงโป๊ะอย่างเงี้ยครับพอก็ได้พอได้อยู่
อ่ะ อ่า
แต่ถ้าไปดูอ่ะแบงค์ว่าท่านผู้ชมอ่ะทุกๆคนที่ดูนะจะเข้าใจในสิ่งที่แบงค์กับพี่เอิร์ธพูดเลย
พวกเราพูด เอาไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าชมปุ๊บแล้วก็กลับมาดูไลฟ์ย้อนหลังได้เพราะมันยังมีอยู่ออนออกอากาศวันไหนนะ
ใช่ วันที่3ครับเดือนหน้า
3 กันยาครับผม
3 กันยาครับ
ก็คือใกล้แล้วอาทิตย์หน้าเอง
นับวันรอได้เลย
ใกล้
ใช่
3
แล้ว
ครับแป๊บเดียว
กันยา แล้วก็ของเรามี
มี2ตอนครับมี
2
2
2 ตอน
ตอน
ตอนคือแต่คือ 2ตอนนี้อัดแน่นด้วยคุณภาพแล้วก็ความฟินแน่นอน
ใช่ครับ คุณภาพและความฟินใช่ครับ
โอ้โห
เออ
ไม่อยากจะพูด
เออ
ไม่อยากจะพูด
พูดไหม
ไม่อยากจะพูด
แล้วพูดไหม
<laughs> ฝากหน่อยมาละ
มันพูดไม่ได้ไง
teaser ยังน้อยเลย
แฟนๆแอบแซวไปแล้วนะ
ใช่ไหม คือถ้าเกิดว่ามาก็คือถ้าเกิดว่า teaser ปล่อยหมดปุ๊บเนี่ยนะฮะก็คือหมดเรื่องแล้ว
โห
<laughs> ล้อเล่น
แต่จริงๆเนื้อหามันมีเยอะเยอะมากกว่านี้แต่ว่าถ้าคงความสนุกไว้ก็คือต้องออกแค่นั้นแหละครับ
อืม อืม อ่า งั้นถามแบบเพื่อเป็นวิชาการนิดนึง
ครับ
คนที่ชมไปปุ๊บกับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนอกจากความเฮฮาแล้วสิ่งที่สอดแทรกเข้าไปเลยคนที่ชมแล้วจะได้รับคือ
คือ
คือ
ความสนุกครับ
ความสนุกแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ความเข้าใจของครอบครัวครับผม
อื
ใช่ครับ
ม
ซึ่งผมเชื่อว่าในชีวิตจริงจะมีครอบครัวแบบนี้ครับก็อยากให้ทุกคนดูแล้วก็เข้าใจไปด้วยกันครับพวกเราพร้อมที่จะสื่อไปให้กับทุกคนได้ดูแล้วก็อยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆในวันที่3กันยาครับอยากให้เรตติ้งมันเยอะๆเพราะว่าพวกผม2คนจะได้มีงานกันต่อก็อยากเจอกับทุกคนบ่อยๆนะครับ
อืม เอออ้อนอยู่นะ
ช่วย กันแฮชแท็กด้วยนะครับแฮชแท็กในแอปอดีตนกฟ้า
เออ อืม
อดีตนกขาวอะไรนั่นแหละครับ
อืม
<laughs> ตอนนี้ได้กลายเป็น X แล้วครับ
เอ อ
แฮชแท็กว่า
ใช่ครับ
แฮชแท็กว่าเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงว่า
ปล่อยได้เลยไหม อ่า
อ่า
ตอนถึงวัน
ใช่ครับว่า
ใช้แฮชแท็กไหนแฮ
นั้นแล้วจะแฮชแท็กไหน
เราจะเล่นแท็กอะไร
ชแท็กอะไร
ใช่ครับ
กัน
เออเออเอออ่ะทีนี้เนี่ย ก่อนจากกันไป
ครับ
หอมปากหอมคอมีฝากช่องทางต่างๆใดๆอะไรหรือเพิ่มเติมไหมเพราะเห็นทราบข่าวว่าจะมีแฟนมิตต่างประเทศด้วยอ่า
แต่ว่าต้องให้มันเป็นเรื่องของอนาคตก่อน
อืม
ตอนนี้แต่ว่าให้ทุกคนรู้ว่า
ใช่ครับ
อาจจะมี
อืม
อาจจะ
แบบ 50-50 อยู่ตอนนี้ประมาณ
เออ
50-50 อ่ะ
เกิน up ไปแล้วไหม up ไปแล้ว
50-50 เรารู้อีก 50 เราไม่รู้อ่ะอย่างนี้ดีกว่า
อืม เออ อ่า
แปลว่าฝากช่องทางการติดตามสมมุติถ้ามีหรือไม่มีหรือจะมีผลงานอะไรกันต่อค่ะฝาก
อืม อ่า
ครับ
ช่องทางการติดตามเลย
ช่องทางการติดตามนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ Saturday 20 Studio นะครับใช่ครับช่องทางหลัก
อันนี้เป็นช่องทางหลักเลยครับสำหรับการทำงานของพวกเราครับ
ครับ แล้วก็ติดตาม IG แบงค์กับพี่เอิร์ธได้ครับถ้าใครที่ยังไม่รู้จักก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
ฝากไว้ตรงนี้เลยครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็มี
มันไม่ขึ้น
เอาไม่ขึ้น
สด
รายการสด
พูดเถอะพูดเถอะ
ไง
โอเค
อ่ะแบงก์ก่อน
แบงค์ _nuttawat
อืม
ครับ
แล้วก็ของเอิร์ธนะครับ EARTHCHN ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะคร
อ่า
ฝากด้วยครั
YouTube
บ
บ
ก็คือช่องทาง เดียว
Saturday 20 Studio เลยครับ
Saturday เท่านั้นครับผมมีช่องทางเดียวถ้าเกิดช่องทางอื่นแสดงว่าปลอมครับ
ใช่ครับ
เออ
แต่จริงๆคงไม่มีหรอกครับ
ระวังมิดนะระวังมิดนะเออ
มิดอย่างผมนี่แหละครับผม
<laughs> ก็ไปติดตามน้องๆกันได้นะฮะอ่ะ
โอเค
ครับ
วันนี้เนี่ยถือว่าหอมปากหอมคอเพราะว่าหลังจากนี้น้องๆเนี่ยมีคิวงานต่อ
อืม
เยอะเลยนะฮะหลังจากไลฟ์ของเราวันนี้เนี่ยขอบคุณแบงค์และก็เอิร์ธมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่
ผมขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เช่นกัน
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่
ได้เลยครับ
จ้า
แฟนๆ request เข้ามานะบอกว่าอยากให้มากับคมชัดลึกของเราเออ
ยินดีครับ
ได้สิ
เราก็จะไปคว้าตัวมาอีก
โอเค
ได้สิ
อันนี้คือคิวแทรกนะบอกเลย
หรือว่าใครคิดถึงซีรีส์เรื่องนี้ใครไปดูซีรีส์เรื่องนี้มาแล้วสามารถย้อนกลับมาดูไลฟ์ได้
ถูกต้องมาดูไว้ว่าพวกเขา
ได้ครับ
spoil ไว้ว่ายังไงแล้วมันเป็นจริงอย่างที่ทุกคนเห็นหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ รอเลย
กลับมาดูนะอย่ามาจ้องจับผิดกันนะ
ใช่ เออ
<laughs>
<laughs> ก่อนจากกันไปฮะฝากไว้เช่นเคยครับผมกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะฮะที่จะเกิดขึ้นวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับยังสามารถโหวตกันได้ผ่านทาง 4 ช่องทางครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนทั้ง 4 คนและก็ทีมงานครับเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าวันศุกร์ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ขอบคุณนะครับผม